สวัสดีค่ะ พบกับรุกฆาตตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ สำหรับตลาดหุ้นไทยวันนี้นะคะ มองการแกว่งตัวอยู่ในกรอบ หนึ่งห้าสามห้า หนึ่งห้าห้าศูนย์ นะคะ ก็มองในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐที่ประกาศออกมา ล่าสุดเนี่ยค่อนข้างสร้างความสับสนให้กับตลาดพอสมควรนะคะ ในส่วนของ ดัชนี ไอ เอส เอ็ม ภาคการผลิตนะคะ ปรับตัวออกมา ประกาศออกมาปรับตัวอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดสี่ นะคะ ในเดือนสิงหาคม ซึ่งก็หลุดต่ำลงมาจากระดับปกติที่ ห้าสิบ นะคะ แล้วก็ต่ำกว่า consensus ที่คาดไว้ด้วยที่ ห้าสิบสอง นะคะ แต่ในทางกลับกันเนี่ย ตัวเลข Market พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตที่จัดทำโดยภาคเอกชนเนี่ย ประกาศออกมาใกล้เคียงกับที่คาดการไว้ที่ ห้าสิบสอง จุดนะคะ ซึ่งก็ทำให้ ตลาดยังมีความสับสน แล้วก็เฝ้ารอตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรที่จะประกาศ ในคืนวันนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นตัวเลขสำคัญที่กำหนดทิศทางเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดที่ตอนนี้มีความกังวลกันว่าอาจจะต้องถูกปรับขึ้นในเดือนกันยายนด้วยหรือไม่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ยังคงเป็น factor สำคัญตัวหนึ่ง ที่จะกำหนดทิศทางของตลาดในช่วงต่อไปนะคะ sentiment ของตลาดในระยะสั้นสำหรับตลาดหุ้นไทยเนี่ยถือว่าอยู่ในข้างซึมตัวลงนะคะ แต่ยังคงอยู่ใน กรอบหรือว่าเทรนด์ที่ยังเป็นบวกอยู่นะคะ มูลค่าการซื้อขายต่อวันก็ลดลงนะคะ นักลงทุนในแต่ละกลุ่มเนี่ยค่อนข้างมีพฤติกรรมในการเก็งกำไรระยะสั้นสังเกตจาก ยอดซื้อขายสุทธิในแต่ละวันนะคะ ปรับตัวเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าสอดคล้องกับตัว พี เอฟ จี Index นะคะ ที่ใช้วัด sentiment ตลาดนะคะ ที่มีแนวโน้มแนวโน้มที่ทยอยซึมตัวลงในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยดัชนีดังกล่าวยังคงอยู่ในเกณฑ์บวกอยู่นะคะ เพราะฉะนั้น ในช่วงนี้เนี่ยนักลงทุนอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเก็งกำไรในภาวะที่ตลาดอาจจะแกว่งตัวไซด์เวย์แล้วมีซึมตัวลงบ้าง แต่ยังอยู่ในกรอบหรือว่าอยู่ในเทรนขาขึ้นอยู่นะคะ เพราะฉะนั้น กรอบในการเก็งกำไรเนี่ย ทุกวันเราให้แถวๆประมาณ หนึ่งห้าสามห้า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ หรือ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า จุดนะคะ อยู่ในกรอบนี้มานานนะคะ เป็นสัปดาห์แล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ขยับไปไหนความผันผวนระหว่างวันอาจจะเยอะนะคะ แต่ว่าดัชนีไม่ได้ขยับไปไหนไกลเท่าไหร่นะคะก็คงมองที่ หนึ่งห้าสามห้า เป็นแนวรับสำคัญนะคะ ถ้าหลุดลงมาเนี่ยมีโอกาสเห็น หนึ่งห้าสองสอง นะคะ อาจจะใช้ หนึ่งห้าสองศูนย์ เป็นจุด cut loss ก็ได้นะคะ คือถ้าหลุด หนึ่งห้าสองศูนย์ ลงมาเนี่ยเทรนด์มันคงเปลี่ยนแปลงไปจากขาขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้อง cut loss ออกไปสำหรับการเก็งกำไรในระยะสั้นนะคะ แต่ในช่วงนี้ถ้าตราบเท่าที่ยังไม่หลุดลงมา หนึ่งห้าสองศูนย์ เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในกรอบที่ยังมี โอกาสในการเก็งกำไรเกิดขึ้นได้ แต่ว่าก็ต้องรับความเสี่ยงให้ได้นะคะ ในสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีการประชุม อี ซี บี นะคะ อาจจะมีความคาดหวังถ้าผ่านพ้นในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญของสหรัฐไปในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะคะ โฟกัสของตลาดในสัปดาห์หน้าคงจับตาไปที่ อี ซี บี นะคะ ก็คนก็คงจะมีการเก็งกันในเรื่องของ มาตรการ ผ่อนคลายทางด้านการเงินเพิ่มเติม คิว อี เพิ่มเติมอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ตรงนั้นก็น่าจะ มีแรงหนุนต่อตลาดอยู่พอสมควรนะคะ การเก็งกำไร หุ้นรายตัวเนี่ยยังคงต้องทำบนความระมัดระวังนะคะ ก็ ทำเท่าเท่าที่ยังคง เซ็ต Index ยังคงประคองตัวเหนือ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จุดได้นะเท่านั้นนะคะ หุ้นในพอร์ตระยะสั้นนะคะ คง เอ โอ ที Pyron Global ที ยู เอ็ม ที แอล เอส แล้วก็ บี ดับเบิลยู จี นะคะ หุ้นที่ครบเกณฑ์ Cash Balance นะคะ มี เอ แอล ที นะคะ Genco Genco วอ หนึ่ง ดับเบิลยู ไอ ซี อี นะคะ พี พี เอ็ม วอ หนึ่ง ค่ะ หุ้นติดชาร์ตนะคะ วันนี้เสนอหุ้นเพิ่มสามตัวนะคะ ตัวแรกเลยคือ Home Pro นะคะ ให้น้ำหนักการลงทุน สอง ดาว เข้าซื้อที่ สิบบาทเจ็ดสิบ นะคะ รอทำกำไร สิบเอ็ดบาทสามสิบ ตัดขาดทุนที่ สิบบาทสามสิบ นะคะ มองในเชิงพื้นฐานนะคะ คาดว่ายอดขายครึ่งปีหลังเนี่ยได้โตได้ดีนะคะ จากยอดขายสาขาเก่าแล้วก็เปิดใหม่นะคะ โดย Same Store Sales Growth เนี่ยคาดอยู่ที่ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ นอกจากนี้นี่ ยังมี Home Home Pro Fair นะคะ จัดขึ้นเป็นครั้งแรกในเดือนกรกฎาคมนะคะ ตั้งเป้ายอดขายที่ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ล้านบาทนะคะ แล้วก็ตัว Home Pro Expo นะคะ ช่วงสิ้นปีนี้อีกนะคะ เป้าอยู่ที่ ห้าร้อยถึงหกร้อย ล้านบาทนะคะ ตัวที่สองนะคะ พี เอส ที ซี นะคะ ให้น้ำหนักการลงทุน สาม ดาวเลยนะคะ เข้าซื้อที่ เจ็ดสิบ สตางค์นะคะ เราทำกำไร แปดสิบสอง สตางค์ ตัดขาดทุนที่ หกสิบสาม สตางค์นะคะ มองราคาหุ้นเนี่ยยังต่ำกว่ามูลค่ามากนะคะ เมื่อเทียบกับโครงการที่มีอยู่ในมือนะคะ ในขณะที่เข้าสู่ช่วง การยื่นโควต้าเพิ่มเติมโอกาสหนุนยังหนุนโอกาสในการเก็งกำไรอยู่นะคะ ตัวสุดท้ายนะคะก็คือตัว เอส แอล พี นะคะ ตัวนี้ขอสู้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่แนะนำมาเมื่อวานนี้ยังตั้งราคาไม่ได้นะคะ น้ำหนักการลงทุน สาม ดาวนะคะ ให้เข้าซื้อที่ หนึ่งบาทหกสิบหก นะคะ ทำกำไรที่ หนึ่งบาทแปดสิบ ตัดขาดทุนที่ หนึ่งบาทห้าสิบแปด นะคะ ตัวอื่นๆนะคะ วี ไอ เอช นะคะ ถือสถานะต่อ ไอ เอฟ อี เอ็กซ์ เช่นเดียวกันนะคะ ถือสถานะต่อเอ่อเช่นเดียวกับตัว เอส ซี บี นะคะ ส่วนตัว เอราวัณนะคะ ก็ให้ exit ออกไปที่ เอ ที โอ หลังจากถือครบมา สอง สัปดาห์นะคะ จบการรายงานรุกฆาตตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ